สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีตุลทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้ออะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนพฤศจิกายนปี 2568 นี้ ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติ อย่าไปงมงาย สิ่งไหนดีก็รับกลับไปเพื่อเป็นการสร้างกำลังใจ อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป ไม่ต้องเก็บเอามาเครียดนะคะ ชีวิตจะดีจะร้ายอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวมารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย9ไม้เท้านะคะ2เหรียญ อัศวินถ้วย Emperor นะคะ 1ไม้เท้า Chariot World 7เหรียญ 6ดาบนะคะ แล้วก็ใบสุดท้าย Temperance เป็นเดือนที่จะมีงานพุ่งเข้ามาหาคุณค่อนข้างเยอะนะคะ ทั้งงานเก่างานใหม่นะบางทีงานเก่ายังทำไม่เสร็จเลย ก็จะมีงานใหม่นะคะ เข้ามาให้คุณต้องรับผิดชอบ ก็ขอให้ใจเย็นๆนะ เราก็จัดลำดับความสำคัญของงานให้ดี อันไหนที่ด่วนนะคะ งานด่วนเราก็เอามาทำก่อน อันไหนที่มันยังพอมีเวลาก็เอาไว้ทำทีหลังก็ได้ คือต้องตั้งสติก่อนนะ ก็จะทำให้คุณสามารถจัดการงานต่างๆได้อย่างลงตัวเพิ่มมากขึ้นก็จะมีความเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของการทำงานอยู่บ้างนะคะ เหนื่อยงานนะ แล้วก็เหนื่อยคนด้วย ก็ขอให้สู้ๆนะคะ งานคือเงินนะ เงินคืองาน คิดอย่างนี้จะดีกว่า มีงานทำดีกว่าไม่มีนะคะ เพราะถ้าไม่มีงานเนี่ยมันอาจจะเครียดมากกว่าเดิมก็ได้นะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนสู้ชีวิตนะ คนที่ทำงานทั้งหลายนะคะ เชื่อเลยว่านะความสำเร็จความก้าวหน้าก็จะบังเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลดั่งพลังงานไพ่ที่ปรากฏนี้นะคะ คือเป็นพลังงานที่ค่อนข้างดีอะแต่ว่ามันอาจจะเหนื่อยหน่อย มันเป็นความเหน็ดเหนื่อยที่จะนำพาคุณไปสู่ความยิ่งใหญ่นะคะ ไปสู่สิ่งใหม่ๆที่ดีมากขึ้นเนี่ยมีไพ่ Ace of Wands อาจจะเป็นโอกาสใหม่ๆที่ถูกหยิบยื่นเข้ามาทำให้คุณพิสูจน์ความสามารถได้ใช้ศักยภาพได้อย่างเต็มที่ การที่เราทำงานหนักทำงานเยอะอาจจะด้วย ผู้หลักผู้ใหญ่ไว้ใจนะคะให้โอกาสทำให้เราเหมือน มีเวทีในการที่จะโชว์ความสามารถก็ได้ทำให้คุณได้มีผลงานที่โดดเด่นเป็นที่ยอมรับแล้วก็จะนำพาคุณไปสู่ตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงมากยิ่งขึ้นนะคะมองให้ว่ามันเป็นโอกาสดีๆดีกว่านะที่คุณจะต้อง ตอบรับในทุกๆโอกาสนั้นนะคะนะโอกาสที่น้อยคนนักจะได้รับแล้วก็เป็นราศีที่จะได้รับสิทธิพิเศษนะที่เหนือกว่าคนอื่นเป็นสิ่งที่มันคู่ควรกับเรานะคะเหมาะสมกับเรามากยิ่งขึ้นสำหรับใครที่กำลังมองหางานใหม่ๆก็มีโอกาสที่จะได้เจองานที่มันตรงกับความสามารถอาจจะเป็นงานที่มันตอบโจทย์คุณในทุกๆเรื่องนะคะอย่างเช่นเป็นงานที่เงินเดือนสูงขึ้นหรือมีโอกาสเติบโตก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นรวมถึงเป็นงานที่มันจะสร้างความมั่นคงให้กับหน้าที่การทำงานของคุณด้วยนะคะเนี่ยมีโอกาสได้เป็นใหญ่เป็นโตหรือได้ทำงานใกล้ชิดกับผู้หลักผู้ใหญ่คนที่มีอำนาจคนที่มีชื่อเสียงหรือคนที่มีบารมีก็ได้นะคะที่สามารถปกป้องคุณได้ช่วยเหลือคุณได้ในยามที่มีปัญหาเกิดขึ้นนะก็มักจะได้รับความช่วยเหลือที่ดีมากๆนะคะใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะงานที่ต้องติดต่อสื่อสารกับต่างชาติต่างภาษาอาจจะทำงานกับบริษัทข้ามชาติก็ได้นะคะหรือเป็นงานด้านการท่องเที่ยวนะเป็นไกด์เป็นมัคคุเทศก์ทำงานเกี่ยวกับโรงแรมที่พักต่างๆที่ต้องใช้ภาษาต่างประเทศเนี่ยช่วงนี้ดีมากๆนะคะหรืองานเกี่ยวกับสื่อออนไลน์ก็ได้ไม่ว่าจะเป็นการสร้างตัวตนนะก็จะมีชื่อเสียงมีคนยอมรับอาจจะมีคนมาจ้างงานให้คุณรีวิวสินค้าก็ได้นะคะมีชื่อเสียงนะมีคนรู้จักคุณมากขึ้นหรือถ้าขายสินค้าผ่านสื่อออนไลน์สินค้าก็จะขายดิบขายดีมีกำไรมีคนรู้จักสินค้าเรามากขึ้นนะหรืออาจจะเป็นสินค้าที่เป็นไวรัลมีคนมาซื้อเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะลูกค้าเก่าๆก็อยู่อย่างเหนียวแน่นรวมถึงอาจจะมีลูกค้าใหม่ๆเข้ามาอุดหนุนสินค้าของเราทำให้มียอดขายที่ ได้ยอดขายที่สูงแล้วก็สามารถได้ยอดตามเป้าด้วยนะคะก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจที่คุณทำหรือถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะก็อาจจะมีการวางแผนขยับขยายกิจการให้ใหญ่โตมากขึ้นอาจจะขยายฐานลูกค้านะคะให้กว้างขึ้นก็ได้นะเพื่อจะทำให้มียอดขายเพิ่มขึ้นแต่ว่าการจะขยับขยายให้มันใหญ่โตขอให้ทำแบบค่อยเป็นค่อยไปนะไม่ต้องเร่งรีบนะคะแล้วก็อย่าไปลงทุนอะไรที่มันเยอะเกินไปเดี๋ยวมันอาจจะไม่คุ้มเสียก็ได้นะทำแบบค่อยเป็นค่อยไปมันจะสร้างความมั่นคงให้กับตัวเราได้มากกว่านะคะหรือช่วงนี้การทำงานอาจจะต้องเดินทางบ่อยขึ้นจากที่ทำงานอยู่กับที่อยู่ในออฟฟิศไม่ค่อยได้ไปไหนนะคะอาจจะต้องไป เจรจาหรือต้องเดินทางไปพบลูกค้าทำงานนอกสถานที่เพิ่มขึ้นก็ได้นะชีวิตไม่ค่อยอยู่กับที่นะคะก็ต้องเดินทางขึ้นเหนือร่องใต้แต่ว่ายิ่งเดินทางอ่ะมันยิ่งจะสร้างความสำเร็จนะสร้างความก้าวหน้าให้กับชีวิตของคุณหรือบางท่านนะคะอาจจะเดินทางไกลก็ได้นะเดินทางไปต่างประเทศไปดูงานนะคะไปศึกษางานต่างๆซึ่งการเดินทางนั้นมันจะทำให้คุณได้มีประสบการณ์การทำงานเพิ่มขึ้นเหมือนได้เปิดโลกใบใหม่ให้กับตัวคุณคุณอาจจะได้แรงบันดาลใจดีๆมี passion อะไรใหม่ๆหรืออาจจะไปเจอใครสักคนหนึ่งที่เหมือนปลุกพลังใจทำให้เรามี แรงฮึดสู้ในการทำเป้าหมายให้สำเร็จเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะดวงการเงินก็ค่อนข้างสดใสนะสำหรับชาวราศีตุลเป็นช่วงที่ ยิ่งทำยิ่งได้นะยิ่งขยันก็จะยิ่งมีเงินเข้ามามากขึ้นนะคะมีเงินนะมากองตรงหน้ากันเลยทีเดียวหยิบจับอะไรช่วงนี้ดูจะเป็นเงินเป็นทองไปซะหมดหรืออาจจะเป็นสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไว้ก่อนหน้านี้ก็ได้นะที่กำลังออกดอกออกผลให้คุณได้ชื่นอกชื่นใจนะก็นับเงินกันเพลินเลยนะคะหรืออาจจะเป็นงานที่คุณไปดีลไว้ก็ได้นะที่อาจจะมีติดต่อกลับมาจ้างงานเรามาให้โอกาสเราในการพิสูจน์ความสามารถก็ได้นะคะเหมือนจะมีโอกาสดีๆในเรื่องของการประกอบอาชีพหรืออาจจะเป็นโอกาสในการสร้างเงินสร้างรายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นบางทีโอกาสในการสร้างเงินมันก็เข้ามาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันดังนั้นนะคะก็ขอให้เรานะเตรียมพร้อมรับมือทั้งเรื่องของการพัฒนาความรู้ความสามารถแล้วก็ขยันหมั่นเพียรมีความมุ่งมั่นตั้งใจถ้าแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้เป็นคนเก่งแต่จะมีคนเล็งเห็นในความมุ่งมั่นตั้งใจของเราพร้อมที่จะหยิบยื่นโอกาสดีๆนะเป็นโอกาสที่จะทำให้คุณพลิกชีวิตนะจากร้ายกลายเป็นดีหรือพลิกชีวิตให้มีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะอุปสรรคปัญหาที่คุณเจอมันกำลังคลี่คลายในทางที่ดีมากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นปัญหาคาราคาซังปัญหายืดเยื้อ หาวิธีแก้ไขอะไรไม่ได้มันก็ถึงคราวที่ปัญหาต่างๆมันจะจบสิ้นมันกำลังได้ข้อยุตินะคะเหมือนคุณได้เคลียร์นะปัญหาต่างๆให้มันจบสิ้นไปแล้วก็ไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่ดีเพิ่มมากขึ้นนะคะหรือมีการได้จบนะจากสิ่งเก่าๆอาจจะเป็นงานโปรเจกต์เก่าก็ได้นะคะที่มันทำจบไปละก็จะมีโปรเจกต์ใหม่ๆงานใหม่เข้ามาหาเราอยู่เรื่อยๆนะเข้ามาพิสูจน์ความสามารถก็ขอให้เราทำให้เต็มที่ในทุกๆงานซึ่งมันก็จะหมายถึงโอกาสในเรื่องของงานใหญ่ๆที่จะเข้ามาเรื่อยๆด้วยนะคะนะก็เป็นช่วงที่คุณจะมีความโดดเด่นในเรื่องของการใช้ความรู้ความสามารถบางท่านมีเกณฑ์ได้เปลี่ยนงานหรืออาจจะปรับเปลี่ยนหน้าที่ความรับผิดชอบที่มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป อาจจะถูกดึงตัวไปช่วยแผนกอื่นก็ได้นะคะได้ทำงานหรือทำหน้าที่ในสิ่งที่เราไม่เคยทำไม่รู้มาก่อนก็อย่าเพิ่งกลัวนะอย่าเพิ่งกลัวว่าเราทำไม่ได้อย่าเพิ่งคิดว่ามันยากนะคะเราลองลงมือทำก่อนนะจงเชื่อมั่นในความรู้ความสามารถซึ่งมันจะส่งผลดีนะคะทำให้คุณ สามารถที่จะทำงานต่างๆให้ประสบความสำเร็จได้ดีมากขึ้นนะพยายามสร้างพลังใจสร้างความมั่นใจให้กับตัวคุณก็จะทำให้คุณทำสิ่งต่างๆได้สำเร็จได้อย่างง่ายดายเพิ่มมากขึ้นดวงความรักสำหรับคนโสดนะคะมีเกณฑ์ได้พูดคุยกับคนไกลอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาหรือเป็นคนที่อยู่กันคนละจังหวัดก็ได้นะคะก็จะมีเรื่องของระยะทางนั่นแหละนะที่ห่างไกลกันแต่ว่าเรื่องระยะทางเนี่ยก็ดูจะไม่ใช่ประเด็นสำคัญเลยนะอยู่ไกลกันแค่ไหนก็หากันจนเจออาจจะรู้จักกันจากสื่อออนไลน์ก็ได้นะคะยังไงก็ดูให้ดีๆเพราะว่ามันจะมีเรื่องของมิจฉาชีพเยอะเลยนะก็ระมัดระวังตัวมีความรักได้ก็ขอให้มีสติให้มากขึ้นอย่าให้ใครมาหลอกเราได้ถ้าเราไม่แน่ใจนะคะก็อาจจะให้เพื่อนให้คนในครอบครัวช่วยดูช่วยสแกนให้หน่อยก็ได้นะเพราะบางทีเราอาจจะมองคนแบบผิดพลาดก็ได้นะคะคือยังไงก็ให้ระยะเวลานี้แหละนะช่วยพิสูจน์ใจคนค่อยๆดูค่อยๆคุยกันไปก็จะทำให้คุณได้รู้นะคะว่าคนไหนคือคนที่เหมาะสมกับเราเป็นคนที่จริงใจนะไม่ใช่จะเข้ามาหลอกลวงเรานะคะก็ระยะเวลานี้แหละที่จะช่วยคัดสรรคนที่ดีคนที่เหมาะสมให้อยู่กับคุณได้นะก็เป็นดวงที่จะมีเรื่องของความรักเกิดขึ้นให้คนโสดหัวใจพองโตมีความกระชุ่มกระชวยใจนะหัวใจเป็นสีชมพูกันเลยทีเดียวนะคะหรือถ้าเป็นความรักสำหรับคนมีคู่ก็เป็นช่วงที่เหมือน ต่างคนต่างยังคงมีเรื่องที่ต้องปรับตัวเข้าหากันอยู่เรื่อยๆนะคะแม้ว่าจะคบกันมานานแต่มันก็มีอะไรหลายอย่างที่ยังคงต้องพูดคุยต้องเคลียร์ใจต้องปรับตัวนะอาจจะมีเรื่องของความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นบ้างก็ขอให้คุยกันให้เยอะๆนะคะหนักนิดเบาหน่อยขอให้อภัยซึ่งกันและกันหรือถ้าเป็นคู่รักนะที่เพิ่งคบหากันอาจจะต้องปรับตัวค่อนข้างเยอะนะคะอาจจะค่อยๆแสดงถึงนิสัยที่แท้จริงออกมาทีละเล็กทีละน้อยคือถ้าสามารถยอมรับกันได้นะก็มีเกณฑ์ที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันได้อย่างยาวนานแต่ถ้าเป็นนิสัยที่ต่างคนต่างรับกันไม่ได้มันก็อาจจะมีเหตุให้ต้องเลิกรากันไปนะคะมันก็มีเหตุและผลนะที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะแต่เชื่อเลยว่านะถ้าคุณสองคน รักกันนะคะอยากอยู่ด้วยกันต่อไปเนี่ยมันก็มีเกณฑ์นะที่จะได้รักกันยืนยาวต่อไปเพิ่มมากยิ่งขึ้นมันอาจจะมีบททดสอบมีเรื่องของอุปสรรคปัญหาให้ต้องต่อสู้ฝ่าฟันก็ขอให้จับมือกันไว้ให้แน่นๆนะคะเพื่อที่จะก้าวข้ามในทุกๆอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้นะรักกันไว้นะคะนะทุกวันนี้วันเวลานี่ผ่านไปไวมากจงทำดีต่อกันไว้นะเพื่อที่จะเป็นคู่รักที่มีความสุขมากยิ่งขึ้นเรื่องของสุขภาพนะคะก็อาจจะต้องระวังเกี่ยวกับอารมณ์นะที่มันแปรปรวนเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงบางทีเผลอทำอะไรที่มันไม่ดีออกไปอาจจะส่งผลเสียได้คือพยายามมีสติแล้วก็ใจเย็นๆนะคะรวมถึงการเคลื่อนไหวร่างกายที่ไวเกินไปบางทีเดินไวลุกนั่งไวเกินอาจจะเกิดอาการกล้ามเนื้ออักเสบได้นะคะหรือมีรอยฟกช้ำดำเขียวจากการที่เราอาจจะเดินชนนั่นชนนี่นะคะมันก็เกิดจากความประมาทความซุ่มซ่ามของตัวเราเองนะต้องระมัดระวังด้วยแล้วก็อาจจะระวังเกี่ยวกับระบบการไหลเวียนเลือดนะคะอาจจะมีอาการหน้ามืดเป็นลมนะหรือมีอาการคลื่นไส้ต่างๆอาจจะด้วยพักผ่อนน้อยนะคะทำงานหนักนะก็หาเวลาพักผ่อนบ้างใส่ใจเรื่องของสุขภาพก็จะส่งผลดีนะกับสุขภาพร่างกายของชาวราศีตุลปิดท้ายนะคะด้วยไพ่พระพิฆเนศอีกหนึ่งใบปีร้องจิ้งการสร้างความสัมพันธ์กับคนรอบข้างคือเราอยู่ในสังคมที่ อยู่ในสังคมหมู่มากนะคะสังคมที่มันมีความหลากหลายนะการเข้าอกเข้าใจกันการเห็นอกเห็นใจกันก็ถือว่าสำคัญมากๆขอให้คุณยอมรับในความคิดเห็นต่างนะของคนอื่นแล้วก็ลดอีโก้ความเป็นตัวเองลงบ้างก็จะทำให้การอยู่ในสังคมนั้นนะก็จะราบรื่นแล้วก็มีความสุขเพิ่มมากขึ้นนะคะขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงปังตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ